ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวพลังดวงดาวอันที่2ของ โอติสนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพลังดวงดาวใหม่มีชื่อว่าตลับเติมหมึกนั่นเองนะครับความสามารถเนี่ยก็คือตอนนี้โอติสยิงหมึกมากขึ้น 33% นั่นเองนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปลองใช้ก่อนเลยนะเริ่มจากเนี่ย การที่เราจะใช้ พลังดวงดาวอันที่2เนี่ยก่อนอื่นเราต้องใช้พลังดวงดาวอันแรกก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันจะเห็นผลชัดเจนเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ความสามารถของมันเนี่ยมันคือการโจมตีปกตินั่นเองนะดูพลังดวงดาวที่ผมเลือกมาอันแรกนะครับการโจมตีปกติเนี่ยจะออกมา3นัดนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่พอเราเปลี่ยนเป็นพลังดวงดาวอันที่2เนี่ยโอเคเปลี่ยนเลย กดผิด อ่ะเปลี่ยนเป็นพลังดวงดาวอันที่2ครับ โอเคครับคุณผู้ชม รอแป๊บหนึ่งนะ พอผมเปลี่ยนเป็นพลังดวงดาวที่2เนี่ยการโจมตีปกติของเราเนี่ยจะยิงออกมา4นัดนั่นเองนะ ถือว่า ดีกว่าเดิมนิดนึง <laughs> โอเคแต่ว่า damage เนี่ยก็ยังเท่าเดิมอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม damage เท่าเดิมอยู่นะเนี่ยดู damage 588เท่าเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะศึกชิงอัญมณีนะครับวันนี้ไป โอเคครับคุณผู้ชมมาตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกซ้ายแล้วกันนะ โอเคครับการโจมตีปกติก็เนี่ยเห็นไหมมันออก4ครั้งนะพลังดวงดาวอันนี้เนี่ยถ้ายิงโดนเนี่ยน่าจะ 2,000 กว่า เจ็บอยู่นะเอาตรง เข้าไปชิดหน่อยดีกว่า จังหวะนี้ครับมาแล้วครับเดินมาใกล้ๆอย่างนี้ปากนี่ไงติดทำให้ตายกูไปเอาดิ เจ็บหนักไหม ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวไม่มีใครเห็นเราครับจังหวะนี้ รูดเข้าไปรูดหนักๆหิวให้หน่อยดิ มาหิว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 อีกดิวะเพื่อนโอ้โหมันไม่พอ เอาแล้วครับจังหวะนี้โอ้ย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 ฝ่ายตรงข้ามก็เอาเรื่องอยู่นะ นึกว่าจะบอทนะไม่บอทหรอกเหรอ เพิ่มมาเพิ่มมา เอาดิ1นัดไป2นัดเอาล่วงกันหมดอ้าวมึงโดนกูแน่ เฮ้ยฮิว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 มึงฮิวกูก่อนเพื่อน เอาล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง เอาดิฮิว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  <laughs> ฮิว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 โอ้หน้าที่มึงคือฮิวแล้วเพื่อนฮิวฮิวโอ้ วักสั้นไม่ฮิวกูล่ะโอ้ ลืมหน้าที่ดีกว่าเฮ้ยโอ้เอาดิเอาละครับจังหวะนี้ครับ นี่ไงวางไปวางไป 1-1 ไหมล่ะฮะ 1-1 ไหมล่ะโอ้โหล่วงไปแลกกันไปคนละหนึ่งครับจังหวะนี้น่าจะชนะแบบชิวๆโอเคถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าตึงๆกันไป ที่เอ้ยอ้าวอ้าวโดนนะโดนนะโอ้โหเกือบตายโอ้โหโอ้โหล่วงไปครับผมคุณผู้ชม จังหวะนี้โอ้โหต้องตามเช็คบิลล่วงไปอีกหนึ่งมาดิโอ้โหเดี๋ยวกันมันเอาอะจังหวะนี้ โอ้เอาดิเจ็บไปดิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมวางดักก่อน โดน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 อดยิงไปดิ เอาล่วงนะสวยเพื่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยกูแตกเลยอุ้ยเกือบตาย เหลือ44ริโคแม่งหลอยผมเฉยฉันลือซ้ายมาครับจังหวะนี้ริโคอยู่ซ้ายหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าเราอะอยู่ล่วงแน่ล่วงแน่นอนล่วงแน่นอนไอ้หนุ่ม มึงทรงเปรี้ยวจังวะริโคฮะเอาตาย <laughs> มึงโดนมึงโดนมึงโดนนี่ไง ชึบชึบชึบเอารูดเอารูด <laughs> easy ยังวะ มานี่มานี่มานี่นี่ไงมานี่ลูดลูดแบบดิจิตอลล่วงมาอีกหนึ่ง รูดเอาไม่อยู่หรอ รูดเอารูดเอารูดครับ <laughs> ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ชนะ ชิวๆเลย โอเคครับคุณผู้ชมรอบนี้ผมจับมากับกระเพราไข่ดาวนั่นเองนะ ซึ่งก็น่าเป็นเพื่อนในเกมแหละ โอเคครับมาดิเอาดิโอ้โหลุยดิครับจังหวะนี้ล่วงไปดิไม่ถึงไม่โดนมา เซนรู้มากไง <laughs> นี่ไงเอาดิตอดไปเอาไปหนึ่งอันพอแล้วเราก็ถอยเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมก้อนกลมๆมาอย่างนี้ <laughs> เกือบตายฉันเลยโอ้โห เอาดิจังหวะนี้ครับเดอะกักว่าไงโอ้โหโดนสวนมาเกือบตาย1,900โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god แม่งเลยโอ้โห เกินไปว่าบางทีอ่ะโอ้โหเพื่อนเราแม่งไม่ work เลยอ่ะ แม่งต้องพึ่งความสามารถของผมคนเดียวอีกแล้วโอ้โห ฉันลูกเกือบแตก โอเค เอาดิเอาดิเอาดิ วุ้จ้ะ วางไปครับต้องโดนใครคนนึงแหละนั่นไงโดนแล้วโดนแล้วครับคุณผู้ชมเอื้อครัวโดนแล้ว เฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยฮัลโหล กูตายไอ้เหี้ยโอ้ เกมว่าครู โอ้ เออสวยกะเพราสวยกะเพรา มานี่เดี๋ยวพี่เก็บไงพี่เก็บงานเองน้องเอ๋ย โอเค โอ้ยกูจะตายเว้ยโอ้ฉันรู้ เออเอาดิไปทีมกูอยู่ไหนหมดวะช่วยกันหน่อยดิเพื่อน เออเอามันหน่อยดิ ล่วงไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก็บ มึงคุยอะไรฮะเจ้าบีมแล้วน้อง นี่ไงวางไปล่วงไปดิ วู้ฮู้ กัดออนทัวร์ แม่อินเนอร์จีเรามันเยอะจริงๆเว้ย <laughs> easy โอเคครับคุณผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะ ซึ่งก็บอกเลยว่ากระเพราไข่ดาวเนี่ยก็ออฟไลน์ไปแล้วนะ ส่วนเราก็ปิดคลิปดีกว่านะเพราะว่าผมเล่นครบแล้ว3เกมนะอ่ะเดี๋ยวปิดคลิปแล้วกันนะครับคุณผู้ชม